ก็จะรู้สึกสัปปายะเนาะเมื่อไม่มีใครมาบงการมาบีบคั้น <laughs> จัดเวลาเนี้ยเราทำตามนาฬิกาชีวิตก็ดีเหมือนกันเนาะเมธีรักก็ใช้เอ่อใช้ นาฬิกาชีวิตที่ผิดเนี่ยมาตลอดเลยเพราะว่า มันต้องรีบเร่งมันต้องเรียนรู้มันต้องทำให้ทันเวลาเงี้ยก็นอนตีหนึ่งตีสองทุกวันแล้วก็นอนแค่สามสี่ชั่วโมงสุขภาพก็แย่เนาะ ในช่วงหลังนี้ก็กลับมาคิดว่านอนสี่ห้าทุ่มแล้วก็ตื่นตีสามอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อช่วงช่วงเช้าเช้าก็จะไม่มีอะไรกวนเนาะ ทำอะไรก็ทำได้ได้เยอะ มันเป็นช่องทางที่ที่ว่าเขาสร้างไว้แล้วนาฬิกาชีวิตอ่ะแต่ช่วงตีสองตีสามเนี่ย เขาเรียกว่าระบบครัว ร่างกายคือไม่ควรบริโภคอะไรเข้าไปเนาะเข้าไปแล้วระบบมันรวนนะ <laughs> เออตอนนี้ก็สำคัญค่ะ ก็อนุโมทนาขอบคุณอาจารย์นะที่แชร์ให้ฟังอาจารย์
ครับครับขอบคุณครับชีวิตผมถูกเลี้ยงมาไม่ชีวิตผมหรอก ทั้งบ้าน พ่อแม่เขาเลี้ยงมาแบบนี้แหละเลี้ยงแบบอิสระเสรีมาตลอด ไม่ดุด่าไม่บังคับแม้กระทั่งกิน สมัยโน้นตอนแม่ไม่เสียชีวิตแม่ก็หุงหาไว้กินเสร็จ เป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านจนจนตาย <laughs> จนตายเลี้ยงลูกทุกคน ใครหิวก็หิวใครกินก็กิน ถามว่าไม่กินพร้อมกันแม่ ก็ถามมึงไปถามพี่มึงดูดิ หิวยัง มึงไม่มึงพวกมึงกูนะต่างจังหวัดมึงไปถามน้องมึงดิหิวยัง เขาไม่หิวก็ได้ แล้วมารวมกินเนี่ยเหมือนบังคับกิน เออเราคิดเป็นเหมือนกันนะ <laughs> เออเหมือนบังคับกินแต่ว่าเอางี้มีทุกอย่างมีครบเสร็จเรียบร้อยให้หิวก็กินไปดิ แต่กินแล้วล้างจานเลยนะใครกินใครล้างนะ เออตั้งแต่นู้นแหละถูกสอนมาใครกินใครล้าง จานใบเดียวไม่มีการตั้งโต๊ะ แต่ถ้าน้องๆหิวพร้อมกันก็ตั้งโต๊ะนะพูดถึงว่า แต่ผมก็ไม่มีไม่ไม่ค่อยตั้งโต๊ะ ตั้งต้นอึดอัดสู้อิสระกินคนเดียวมาครึ่งชั่วโมงกินได้จานนึง อย่างเงี้ยถูกสอนมาอย่างงี้ทุกคนแหละเขากินอย่างเงี้ย แล้วไม่ไม่เคยเห็นพ่อแม่ว่าดุด่ากล่าว ไม่เคยเห็นก็สอนเลยนะ เออพ่อแม่คนอื่นสอนมึงอย่างนั้นสิมึงอย่างนี้สิมึงไม่มีนะ ต้องทำอย่างนั้นสิอย่างนั้นไม่ไม่ไม่เคยได้ยินนะ เฮ้ยเฉยๆแต่ถ้าผิดก็ติง เฮ้ยไม่ดีนะเว้ยเฮ้ยไม่ดีนะเว้ย เฮ้ยหยุดนะเว้ยแค่นี้ แค่ติงก็เขาก็หยุดกันหมดนะเขาก็รู้กันหมด ก็ติงเล็กๆน้อยๆไม่ไม่ไม่มีการเรียกอบรมอบรมแล้วไม่มีเลย ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้เห็นเลยนะ คงจะเป็น แบบนั้นนะมั้ง คงเป็นกันทั้งหมดทั้งบ้านเนี่ยคงจะเป็นแบบนั้นนะมั้ง แล้วก็ติดมาเป็นนิสัยมาอยู่นี่ อยู่มาสามสี่สิบปีผมไม่เคยกินข้าวร่วมเลยนะ แต่ที่บ้านก็นิสัยเหมือนกันเขาหิวเขาก็กินเขากินสองมื้อผมกินมื้อเดียว ผมจบแล้วจบเลยเขาก็จบแล้วจบเลย เช้ากินสองโมง สองโมงครึ่งบ่ายสองโมงครึ่งก็กินก็จบ จบแค่นั้นแหละไอ้ส่วน เด็กๆเด็กๆพวกหลานเหลือแล้วก็ใครหิวก็กินบางคนก็นู่นถ้าเสาร์อาทิตย์เนื่องจากไม่ได้เรียนก็ ตื่นนู่นแต่เที่ยงก็เรื่องของเขา หน้าที่เขาเรียนต้องงานไม่มีทำ ไม่รู้เนี่ยตื่นมาทำอะไรรู้สึกว่าไม่รู้ตื่นมาทำอะไร มันไม่มีงานทำในบ้าน ที่บ้านเราทำหน้าที่ตอนนี้ปลูกฟักทองเรื่องของคุณฟักทอง ไอ้ที่ใครอยากสายยางเชิญรถเองตกลงกันอย่างนั้นให้อยู่รัศมีสายยางผมรถให้หมดไม่ใช่สายยางนะไม่ใช่สปริงเกอร์ ใช้สายยาง หน้าที่ปลูกก็ปลูก อยากปลูกก็ปลูกอยากปลูกก็ปลูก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  อยากปลูกมะพร้าวปลูกปลูกอะไรปลูกวันละสองต้นสามต้นพื้นที่ไร่กว่าไร่ไร่ครึ่ง ปลูกวันสองต้นสามต้นก็ จะไม่เหลือหรอกไม่มีที่ปลูกแล้วที่อยู่ ครับตอนนี้ประมาณนี้ครับชีวิตอยู่ ก็โอเคอยู่ ชาตินี้ดูแล้วก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มาแรงกว่านี้ แต่ที่จะมีนี่แหละ ยังตัดสินใจ ไม่ขาดเลย เนี่ยเขาให้ซื้อบ้านมาสามแสนห้ามี ที่สามสิบตารางวาบ้าน บ้านครึ่งตึกครึ่งไม้หนึ่งหลัง แบบเดียวที่บ้านเนี่ยครึ่งตึกครึ่งไม้บ้านโบราณเหมือนกัน ก็ขายสามแสนห้าผมว่าถูกทั้งทั้งที่ไม่จำเป็นหรอก บ้านลูกสาวก็มีสองล้านกว่าบ้านผมมีให้เช่าอยู่ที่ตลาด หลังหนึ่งแล้วบ้านหลังนี้ก็อยู่ได้แล้วบ้านหลังนั้นซื้อยังไม่รู้ใครไม่รู้ใครอยู่แล้วไม่มีคนอยู่เลย ผมกล่าวว่าซื้อเนี่ยวันที่แปดเขาเขามารางวัดเสร็จแล้ว มาโอนโอนผมจะเอาโอนเข้าชื่อเขาไปเลยแมวอ่ะ มันเป็นภาระ ไปรู้ว่ามีเว้ยมีเว้ย ของกูเริ่มเกิดแล้ว ยกให้ไปเลยเขาดูแลตัวเองเชิญตามสบาย เนี่ยตัดสินใจสักวันนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่โอนนะ ยังติดนิดนิด อุปทานยังไม่ซื้อเลยนะ ยังไม่จ่ายตังค์เลยนะอุปทานเข้ามาแล้ว เริ่มของกูแล้วสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตัดขาดไปหมดไม่เอาเชิญเลยตามสบาย สมบัติโลก อยู่ตัวคนเดียว มุ้งครอบอันหนึ่งมุ้งมุ้งกระโจมอ่ะเหมือน เหมือนมุ้งเหมือนมุ้งกรดอ่ะ แล้วก็เตียง เตียงเออเตียงเตียงเตียงตัวหนึ่ง แล้วก็เออเบาะเบาะพับได้สามชั้นนะปรับปรับปรับสามชั้น ผ้าปูผืนหนึ่งหมอนข้างสองใบ หมอน พัดลมตัว พอแล้วมั้งแค่นี้ แอร์ก็มีติดไว้แหละแต่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วไม่ใช้หน้าร้อน ผมดูในชีวิตก็โอเคแล้วแค่นี้เอาแรงหนา จะคิดว่าเราอยู่หรูหรูหราหราดูหรูหราผมไม่เอาแล้ว เคยนอนเตียงสปริงเตียงนุ่มๆโอ้มันบุ๋มลงไปหลังมาเอวแทบย่อเข็ดเลยทีเดียวเด้อบอกเชิญตามสบายแล้วเขาขายใครต่อไปด้วย ผมนอนแบบสบายสบายอย่างน้อยก็นอนที่แข็งก็แหละหนึ่งแหละได้นอนที่แข็ง ต่อไปยะเรื่องนอนโอเคนะไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมา แต่ใจสบายสมาธิดีที่ไหนก็หลับตรงนั้นแหละ ผมคนกินง่ายนอนง่ายอะไรก็ได้นอนยังไงก็ได้ ชีวิตสบายจะตายไปถ้าอยู่แบบนี้นะ ไม่ต้องหรูหราฟู่ฟ้ามันก็แค่นั้นนะหรูหราฟู่ฟ้า สุดท้ายก็ตายเหมือนกัน หรือว่าใจเราสุขก็พอ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไม่ต้องถามเงินมีไหมมี จะทำให้หรูยังไงก็มี แต่ก็ไม่อยากจะทำ ไม่งั้น โอเคครับคุณแม่เดี๋ยวหาพร่ำเพ้อละเมอควร ครับ
เออ คลิปนี้
สาธุสวัสดีป้านมสวัสดีรู้สึก
คลิปคลิปนี้เดี๋ยวส่งไปให้ฟัง แล้ว เดี๋ยวส่ง YouTube ได้ไหมครับท่านจานิต เพราะว่าพูดเป็นสาระดีอิสระ
ให้อย่าไปส่งเลยส่วนตัวส่งให้ผมฟังได้
โอเค โอเค
ไม่